สวัสดีครับวันนี้ครับ เราแม่งดูตัวครับพร้อมทุกอย่างครับ
ยกเว้นรองเท้า
ยกเว้นรองเท้าครับผมลืมรองเท้ามาครับ <laughs> ลืมมารองเท้ามาครับดูครับ แตะครับวันนี้ครับได้ครับไม่รู้ครับ ผ่านด่านครับผ่านด่าน มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย ครับซ้อมครับ สปอนเซอร์ครับ
และขวานะคะ เย้ สุดยอด สุดท้ายนะคะทุกคน พร้อมกัน
ฉันว่ายังงี่เง่าได้ไหมเธอเป็นยืนยันไม่เชื่อฉันว่าผิดสุดฉันเลยลองท้ายกลายเป็นฉันที่คิดถูกทำตัวใหญ่ขึ้นเสียงใส่หน้า
อย่าหยุดนะคะอย่านั่งนะคะถ้าไหวนะคะเพื่อนๆนักวิ่งที่ได้รับเหรียญแล้ววิ่งพ้นแนวเส้นชัยออกไปก่อนแล้วค่อยถ่ายภาพนะคะ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยนะคะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนจะได้ป้องกันอุบัติเหตุ
สาม สอง หนึ่ง
我们是在生活间百年，
เรียบร้อยหลังจากที่เราได้ปล่อยนักวิ่งไปแล้วเนี่ย
ขาแรงเว้ยขาแรงเว้ย
รอบๆตัวท่านไม่มีใครนะฮะก็สามารถที่จะดึง
ครับขาแรงครับ
นะฮะดึงหน้ากากลงมาได้นั่นเองนะครับ
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับเรา
ย้ำนะคะในเรื่องของเวลาด้วยนะคะ เวลาวิ่งรวมนะคะอยู่ที่สามชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยตัวแล้วนะฮะตอนนี้ย้ำเลยนะครับว่าสำหรับเวฟที่สองครับยังไงรักษาเวลาด้วยนะฮะ
อากาศดีมากครับวันนี้ครับ ลมเย็นเย็น เย้ ครับเข้ากิโลที่สองแล้ว นี่อยู่เฟสห้าครึ่งครับ จะรอดหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ เริ่มเหงื่อเริ่มซึมแล้วครับตอนนี้ นี่เอารองเท้าใหม่มาลองครับ ไม่ใช่ครับผมลืมรองเท้าครับ เอาแต่มาวิ่งครับเตรียมมาเดียบดีครับอยู่บ้านครับลืมมาครับ โลที่สองแล้วครับ เข้าโลที่สี่แล้วครับ เหงื่อเริ่มซกแล้วครับตอนนี้ครับ หอบแล้วครับ งั้นเราไปต่อครับ ไปครับตัดเลยครับ ลุย ห้ากิโลแล้ว โลที่เจ็ดแล้ว เหงื่อสด กลับตัวฝั่งโน้นเริ่มกลับมาแล้วครับ ผมนี่ยังเหนื่อยเหมือนเดิม หอบครับ เหนื่อยจริง เราจะขึ้นเนินนาจาข้างหน้าแล้วครับถ้าคุณเห็นเนินอยู่หน้า ออกครับออก ขึ้นเนินนาจามาครับ ยังเหนื่อย สิบโลแล้ว เดินกลับมาแล้วครับ เดินกลับตัวแล้วครับ สิบโลได้ห้าสิบสามนาทีครับ ไม่รู้ทำลายสถิติเปล่า แต่ตอนนี้ครับหอบมากเลยครับ ดูครับ วิ่งกันเพียบเลยอากาศดีครับวิ่งกันเต็มเลยครับ วิ่งเพียง สี่จุดห้า ครับ ไหลแล้วครับ ไหนครับตอนนี้เหนื่อยนะครับ เหงื่อตกครับ ถึงร้านที่มาเมื่อตอนเย็นหวานครับ เดอะซี การ์เด้นครับ อากาศโคตรเย็นครับ หอบแห้งครับ ยังหอบแต่เนินมาก ความเร็วเริ่มตกครับอยู่เพจหกแล้วครับที่หมดแรงครับ ขามันหนักไปหมดแล้วตอนนี้ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ครับ รอดอยู่ครับแต่น่าจะอัดไปได้ครับ ขาหนักไปแล้วตอนนี้ เหลืออีกสามโลเอง แตะซิ่งครับวันนี้ เพจสี่ไปเลย ใช่แล้วเว้ย เอาแล้ว จบแล้วครับ ยางโหด แตะซิ่งครับวันนี้ครับแตะซิ่งครับ รอดแล้ว